สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็ก สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะต้นข้าวจะไป ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวไปรับหรือไปส่งล่ะนะ จะพานะคะพ่อแม่ใหม่นะคะของลูกพี่ข้าวปั้นนะคะ ไปรับน้องด้วยกันนะคะ รอติดตามดูเนาะว่าน้องปั้นสามนะคะ ปั้นสามนะจะได้ไปอยู่กับพ่อแม่ใหม่คนไหนนะจะหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ที่สำคัญวันนี้ต้นข้าวจะได้ไปหาหลานนี่ต้องไปหาพี่ปั้นด้วยเนาะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กเนี่ยต้องกดไว้ก่อนเลยนะคะไปเลย
โอ้มาแพ็คคู่เลยอ่ะ จะหยิบไปถูกตัวไหมเนี่ย
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านที่เขาปั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่า คุณพ่อคุณแม่ของน้องปั้นสามนะคะ หรือว่า ชื่อเดิมน้องข้าวคั่วนะคะ สรุปว่าตั้งชื่อใหม่ว่าอะไรคะ
ข้าวปั้นข้าวปั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เขาปุ้นเอาเขาปุ้นเขามีแล้วนะ
ฮะ
เขาปุ้นเขามีแล้ว
มีแล้วเหรอ
ไปข้าว ข้าวหอมหรืออะไร เดี๋ยวสรุปเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ
ชื่ออะไรค่อยว่า
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะคะว่าเป็นยังไงนะคะทักทายนิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ เอาคนนี้ก่อนสิดู ชื่ออะไรคะตากล้องใหม่
ชื่อโทนี่ครับ
คุณพ่อโทนี่นะคะคุณแม่คะคุณแม่คะ
ครับ
คุณแม่เล็กนะคะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราฝากติดตามน้องกันด้วยนะจ๊ะ
ไปเล่นด้วยบ่อยๆ
ไม่งั้นนี่ก็ข้าวหอมนี่ข้าวขาวไง
ต้องขาวดำอ่ะขาวดำ
ข้าวกำ
เออข้าวหอมเออข้าวหอมข้าวขาว นี่ข้าวขาวนะ
ขาวขาวขาว ข้าวกับข้าวขาว สักพักเหลือแค่คำท้ายขาวอยู่ โอ้ อ่อนครับ อ่อนครับอ่อนพอไม่หลานครับนะ
โอ้ยหลานไปสองเลยอะลูก
เอ้า
หลานไปสองแล้ว
คุณ
ไปเยี่ยมหลานบ้างไหม
พ่อโทนี่เอาไปจากตัวครับ จากตัวครับ
สองครับเอาคู่ครับเป็นคู่เลย
โอ้
เล่นยังใหญ่เขาตั้งกับสโนเลยอ่ะ
ยคู่เล ย
ข้าวหอมข้าวหอม
เดี๋ยวนั่งเอานั่งคู่กันหน่อยนะคะตัวไหนเป บ้างนะคะน่ารัก
แต่ดูท่านั่งน่าจะเป็นสาวนะเนี่ย
<laughs> ต้นข้าวหลบมุมนะคะตอนนี้นะคะนี้ปั้นสาวยิ้มหนูดีใจอ่ะลูก ดีใจค่ะจะได้ไปอยู่บ้านใหม่ค่ะ เดี๋ยวแม่ลินก็ไปเที่ยวหาได้อยู่นะลูกนะ อยู่ใกล้ๆ
ไม่พอ
<laughs> อันนี้เดิมชื่อข้าวคั่วสรุปว่าเราได้ชื่อแล้วใช่ไหมคะ
คือ
หรือว่าเดี๋ยวเอาไว้คิดกัน
อันนี้ข้าวขาว
ข้าวคั่วเป็นข้าวหอมแล้วนะคะคั่วเสร็จหอมค่ะ แล้วก็น้องข้าวหอมเดิมตอนนี้เป็นข้าวขาวแล้วนะคะ แล้วหนูไม่ได้ไปด้วยเหรอคะ <laughs> นะแม่สโนก็ดีใจนะคะ
มานี่ไอ้ขี้ดื้อมานี่
<laughs>
ดื้อน้อยมานี่ดื้อน้อย
ตัวนี้ เนี่ย หนูก็หน้าเหมือนลุงมะขามมาไหมหนูไม่ได้ไปอะคะ
เออ เมื่อวานดูคลิปไม่อุ๋ยไม่อ้าปากเลยวันนี้อ้าปากไม่ค่อยเลย
โดนลูกหลงไงลูกโดนลูกหลง
อันนี้ยิ้มแล้วค่ะ ดีใจค่ะ เอ้ย หนูไปอยู่กับพ่อโทนี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่โทนี่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ
จะมีที่วิ่งเล่นแล้ว
แล้วมีสนามหญ้าให้วิ่งเล่นเต็มเลย
FC ดีใจ
ครั้งก่อนมันหนีทะลุซอยไปไปโดน
แต่ว่าพอพักพ่อพัก ปกติหน้าเขาจะแบบบึ้งบึ้งไม่ยิ้ม
ถูกใจพุงพ่อลูก
วันนี้ยิ้ม สบายเลย
ชอบค่ะ
ขี่เอาไว้ขี่
ทีนี้สบายเลยทีนี้น่ะ
เอาไว้ขี่
โควิดก็งี้แหละลูกโควิดเป็นเหตุ
อันนี้ก็ยิ้มนะเนี่ย
เป็นเหตุ
ดีใจ
นั่งกั้นเลยไม่เผลอหรอก
ค่ะ ดีใจเหมือนกันเลย
ไม่เผลอหรอก
ฝึกให้กินอย่างเดียวเลย
หนูพินจังเลยอ่ะ หนูพินจังเลยอ่ะมีคนมารับหมดแล้วอ่ะไอ้จ้าไอ้เจ้า
กินทำไมไม่กินน้ำ
น่ารักจังเลย
ไม่กินน้ำขิงอ่ะกินน้ำอะไร
ดูสโนนอน
โนบอกว่าไม่เดี๋ยวไม่ไหวแล้วค่ะแล้วแต่พวกมึงเลย
ดูแบบหมดสภาพเลย หนูก็ดีใจ
ตีมันไปเลยหนูไม่เล่นด้วยแล้ว
ค่ะ หนูมีพี่ไปเป็นเพื่อนด้วย
กินน้ำไหมคะลูก กินน้ำไหมคะสองสาว กินน้ำไหมคะ
ไม่ค่อยจะเห่อเท่าไหร่ตั้งแต่มาดูท่าทางจะอุ้มยังไม่วางเลย อันนี้ยังหนูยังไม่มีค่ะหนูปั้นหนึ่งค่ะ หนูข้าวอะไรนะลูก
เพราะตอนนี้จะไปเจ้าทรงเลี้ยงไม่ไหว
ข้าวแตนค่ะ
<laughs> พอแล้ว
ข้าวแตนค่ะข้าวแตนนะคะ
สโนน้อยจะไปแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีใครทำตามแล้ว
ล้างเนี่ยล้างเนี่ยล้าง
ต้นข้าวบอกไม่ชนปันใดครับ มันยังบ่ใหญ่ครับ ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่ครับ
เอา
แล้วก็พ่อก็ไปเขียนชื่อน้องเอาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราจะใช้ชื่ออะไร
อ๋อโอเค ที่มาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ไอ้ยิ้มหวานอีกแล้วนะ
ใครจะส่งสายตาไปคิดให้เนี่ย
ข้าวหอม ข้าวขาวพ่อมึงได้ร้องไห้ตามแน่ตานี่แหละ ตามมึงแล้ว นอนหลับไหมเนี่ยคืนนี้ นางชอบเจ้านี้เหมือนสโนว์
ตา
หน้าตาก็น่าสงสารอะไรประมาณนั้นพ่อบอก
นิ่งนะนิ่งมาก
นิ่งเลย แล้วดูขนตาด้วยน่ะงอนนะเหมือนสโนว์ตอนเด็ก
อันนี้ให้ พ่อแม็กไม่เรียนให้พรหน่อยให้พรหน่อย
ดีอะ
เดี๋ยวแม่จ๋าจะโพสต์ให้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าแชร์เพจให้นะคะ
เหงาเลยทีนี้ไม่มีใครมาอ้อน
เขาไม่รักเขาลืมเราแล้วไปเขาก็ลืมเรา เขาจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะเขาก็จะไปรักคนใหม่แหละ ธรรมชาติ โนน้อย
ไปเยี่ยมหนูด้วยนะ
บอกป๊าป๊าเลยค่ะนี่ บอกป๊าเลยไปเยี่ยมหนูด้วย นางน่ารักนางไม่ค่อยยุ่งกับใคร
ตุ๊กตาเลย
ใช่ค่ะ
ไปเลยครับครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกหนูน่ารักนะคะฝากติดตามลูกหนูด้วยนะคะ
อย่าลืมแวะไปซื้ออาหารนะคะ เดี๋ยวไม่มีก็กินนะคะ นมแพะ
ส่งยกเดียว อะไรครับ
น่าเชื่อ
ไม่ค่อยเห่อเลย
เอ้ย ไหนนะลูก ข้าวหอมข้าวหอม ข้าวหอม ข้าวหอมหนูงงๆอ่ะรสอะไรอ่ะนี่นะ รักจังเลย
คันนี้ผมขึ้นได้ไหมครับ